กระทรวงการต่างประเทศแจ้งทูตสหรัฐนะคะกรณีครม.มีมติให้นำเรื่องของนาซาเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของรัฐสภาแล้วนะคะโดยที่ทางทูตสหรัฐก็ให้การเคารพการตัดสินใจของไทยค่ะขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ย้ำถึงสาเหตุที่ต้องให้รัฐสภาพิจารณาก่อนนั้นก็เพราะว่าฝ่ายค้านมีข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงแล้วก็ไม่มีเหตุผล พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ว่าภายหลังที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติให้นำเรื่องการขอใช้พื้นที่สนามบินอู่ตะเภาเข้าหารือในที่ประชุมรัฐสภาก่อนจนอาจทำให้โครงการเกิดความล่าช้าจะไม่กระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพราะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับวิชาการและการสำรวจซึ่งมองว่าการตัดสินใจของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วเพราะเรื่องดังกล่าวสังคมให้ความสนใจและมีข้อกังวลจากหลายฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยรวมถึงข้อกล่าวหาจากฝ่ายค้านซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงและไม่มีเหตุผล
อย่างนี้ดีกว่าเพราะการข้อกล่าวหาที่กล่าวหาทางทางรัฐบาลเนี่ยหรือครม.เนี่ย ค่อนข้างจะร้ายแรงแล้วก็ไร้เหตุผล นะครับแต่ว่าคนก็ไม่รู้เรื่องบางทีพวกสื่อเราก็ว่ากันไปอ่าเขาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ก็ว่าไปตอนนี้เงียบตอนนี้เงียบพอรู้หมดผมถามว่าวันแรกที่ผมได้ชี้แจงไปข้อมูลที่ผมชี้แจงไปจนวันนี้เหมือนเดิม ไม่ได้กักข้อมูลอะไรไปเลยนะครับก็บอกกันหมดว่าเป็นอย่างเงี้ย ว่าเป็นเรื่องวิจัยเรื่องอย่างนี้ไม่ได้มีอะไรเลยไอ้ที่สงสัยจะอะไรทั้งหลายที่ว่ากันมาเนี่ยเลอะเทอะไปหมดเนี่ยนะครับวันนี้มันส่งผลมาแล้ว
ส่วนเรื่องที่องค์การนาซาจะรอผลการหารือจากที่ประชุมรัฐสภาก่อนหรือไม่นั้นต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการตัดสินใจและความเหมาะสมของข้อจำกัดด้านเวลาฝ่ายความมั่นคงก็จะเข้าไปก็จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว สำหรับกรณีที่ผู้นำฝ่ายค้านชี้แจงว่าการดำเนินการที่ล่าช้าจนอาจจะกระทบต่อภาพรวมของโครงการเป็นเพราะรัฐบาลไม่ชี้แจงตั้งแต่ต้นนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุว่าฝ่ายความมั่นคงในฐานะหน่วยงานของรัฐบาลได้ยืนยันมาตั้งแต่ต้นว่าเป็นโครงการวิจัยสภาพภูมิอากาศและไม่ใช่เรื่องทางการทหารและความมั่นคงตามที่พรรคประชาธิปัตย์กล่าวอ้าง
แต่แต่ประเด็นหนึ่งคือประชาธิปัตย์เองนี่เป็นคนที่เปิดประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วเมื่อเอ่อประเทศไทยไม่ได้ผลประโยชน์ตรงนี้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบครับ
ก็ลองไปถามเขาบ้างสิครับว่าเป็นยังไงบ้างมาถามต่อหน้าผมเนี่ย <laughs> จะตอบกันให้ตรงๆดี
อยากดีเบตแบบว่าอย่างนี้เลยใช่ไหม
นะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้วคือ มาคุยกันให้รู้เรื่องนะครับไม่คุยไปคุยมาแล้วก็ถึงแล้วไม่ใช่อยู่อย่างนี้ เป็นลูกผู้ชายหน่อยนะครับทำอะไรเพื่อประเทศชาติบ้าง นะครับเรื่องนี้เรื่องวิจัยแล้วก็อยู่ใน เริ่มจากสมัยตัวเองมาเราเห็นว่าดีแล้วก็ทำนะฮะก็แค่นั้นเอง
พลอากาศเอกสุกำพลระบุด้วยว่าหากโครงการดังกล่าวถูกระงับไปก็ไม่อยากให้ไปกล่าวโทษใครแต่ขอให้ถือเป็นบทเรียนว่าเรื่องที่เป็นผลดีต่อชาติบ้านเมืองก็ควรให้การสนับสนุนไม่ใช่ค้านทุกเรื่องจนประเทศอาจต้องเสียโอกาส ทางด้านนายธานีทองภักดีอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่านายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้โทรศัพท์ไปแจ้งต่อนางคริสตี้เคนนี่เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเกี่ยวกับมติครม.ที่ให้นำเรื่องการขอใช้สนามบินอู่ตะเภาศึกษาสภาพอากาศขององค์การนาซาเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาแล้วโดยเอกอัครราชทูตสหรัฐได้แสดงความเข้าใจและยืนยันที่จะให้ความให้การเคารพการตัดสินใจของรัฐบาลไทยที่ต้องดำเนินการเรื่องนี้ตามกระบวนการรัฐธรรมนูญ อย่างไรก็ตามทางเอกอัครราชทูตสหรัฐจะดำเนินการแจ้งเรื่องนี้ต่อนาซาต่อไปส่วนจะดำเนินการต่อไปอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับนาซาจะพิจารณา ขณะที่นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาก็ได้กล่าวถึงกรณีที่รัฐบาลจะนำเรื่องนาซาขอใช้สนามบินอู่ตะเภาเพื่อสำรวจชั้นบรรยากาศเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาว่าต้องรอให้รัฐบาลติดต่อมาก่อนเพราะเป็นผู้ขอให้นำเรื่องดังกล่าวเข้าสภาดังนั้นต้องขึ้นอยู่กับเจตจำนงของรัฐบาลด้วยว่าเป็นอย่างไรเพราะเรื่องดังกล่าวไม่ใช่เรื่องของรัฐสภาและเชื่อว่าทางรัฐบาลจะมีการติดต่อและส่งเรื่องมาเร็วๆนี้